แล้ววันนี้พวกเราอยู่กันที่ร้านพิซซ่าสยองขวัญนะคะโดยมีเพื่อนเราชื่ออะไรบ้างครับพี่แต่พี่เลยผมขาวชื่ออะไร
แต่ครับชื่อหวัง
ผมขาว
ชื่อข่าวเอ้ยชื่อเติ้ลครับ
ชื่อหวังครับชื่อหวัง
โอเคครบแล้วครับไปกันเลย
อ่ะแล้วมอนนะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ใจน่าโง่เลยอะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ชื่อวันครับชื่อวันครับชื่อวันครับ
โอเคชื่อ วันครับเราจะไป ทำงานร้านพิซซ่าด้วยกันไปเลยไหนมาสี่คนตรงไหนวะเนี่ยนี่
เกมมีจำสกาย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
หัวร้านเหรอนี่ไงร้านพิซซ่าของเรา เฮ้ยมีแต่โทรศัพท์
อะไรคือตัว
มารับโทรศัพท์ดิ
เขาอยู่ไหนอะ
ผู้จัดการโทรมาหรือเปล่า
โอ้โหมา
อือฮึฉันมีเวลามากจะสอนคุณเกี่ยวกับพื้นฐานในการทำพิซซ่าให้อร่อย ก่อนอื่นคว้าแป้งสำเร็จรูปบางส่วนจากโต๊ะเสียงใครพูดใครเขาสวดอะไรวะ
อืมแป้งตรงนี้ไงใช่ปะ
พนักงานแห่งเดือน ใครวะเนี่ย หน้าจอที่ติดอยู่กับหน้าต่างนี่ไง อ๋ออันนี้มันจะมีลูกค้าที่ลูกค้าต้องการเว้ยมันจะมีซอสมะเขือเทศชีสเปปเปอโรนี่แล้วก็ไม่ใส่เห็ดและไม่ใส่หัวหอมอันนี้พวกเราทำกันอยู่เนี่ยเหลือใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่ซอสยัง
ใช่ประเทศ
ไปแล้ว
แล้วก็ใส่ชีสด้วย พี่หวังชีสชีสชีสไอ
กี่ครับ
ชีสครับโอเค เปปเปอโรนี่ครับพี่เปปเปอโรนี่ครับพี่เนี่ยมันชีสพี่หวังสะกดเป็นไหมเนี่ย
ครับ
เอาใจเอาใจแล้ว
แล้วก็ไปใส่เตาอบพี่เดี๋ยวใส่เอง อ่ะ พี่ม่อน มันลวกนะพี่
ลูกค้ากินง่ายอะลูกค้ากินของตาย
เดี๋ยวผมใส่เอง
เฮ้ยโอ้ย
ผมใส่เองผมใส่เอง ไงวะ
ไม่ต้อง มันแตกแล้วเนี่ย
เผาพิซซ่า
ถูกหลักอนามัยแน่นอนครับลูกค้า
แล้วนี่แป้งใครมาทำร่วงอยู่เนี่ยลูกค้าจะเห็นขึ้นมามันจะไม่ดีนะ พวกนายเสร็จแล้วน้องปรุงสุกแล้วก็ แพ็คใส่กล่องปะ
นี่ครับ แพ้ใส่กรอบ
ไหนกล่องอ่ะอ๋อนี่ไง
จิบกรอบ
อ๋อนี่ไง กล่อง
พอแล้ว แล้วกล่องไหนมี กล่องไหนมีเนี่ยอ๋อนี่กล่องนี้ เสร็จปุ๊บก็โยนไปนี่เลย โอเคแค่นี้ แล้วก็ต้องมีคนดูสต็อกคนหนึ่งนะ เผื่อวัตถุดิบหมดไง นี่ไงมีหัวหอม
วัน
นะครับ
เฮ้ย
หัวหน้าจะแจ้งตำแหน่งก่อนไหมครับ
โอเคเราไปจัดการตำแหน่งก่อน
เดี๋ยวผมเป็นพนักงาน
ทำอะไรม่อนทำอะไร
ผมเป็นพนักงานต้อนรับเอง
โอเคงั้นไอ้หวัง
สวัสดีครับคุณลูกค้า
อุ้ยลูกค้ามา
ไม่พร้อมทุกอย่าง
ต้องการซอสมะเขือเทศชีส แค่ซอสสองอย่างครับ มะเขือเทศกับชีส
โอเค มะเขือเทศกับชีสโอเค
รอสักครู่นะครับคุณลูกค้า
หวังแค่ใส่ชีสมันเอ้ยโอเคเสร็จแล้วพี่มาเดี๋ยวผมมาใส่
คนนั้นเขาอยากช่วยนะ ฟันเหลืองอะ
แบบ โอเค
ขอบคุณครับ
ดูสต็อกด้วยนะตอนนี้มะเขือเทศหุ้ย
แล้วแวะมาครั้งหน้านะครับ
ตอนนี้เกิดเรื่องเกิดข่าวฟังดูข่าวก่อน ต้องใส่ได้เห็นล่าสุดขณะขับรถบรรทุกสีขาวบนทางหลวง47ทางหลวง47ที่ไหนวะ
น้ำมัน
ตอนนี้เราอยู่ทางลง47
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เนี่ย
เสียงอะไร ได้ยินไหม
ครับ
ผีที่หยด
ไม่ใช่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 
อ๋อเหรอโอเค
ไอ้เกิดปะเนี่ย
อยากกินซอสมะเขือเทศชีส pepper เอ้ยเปปเปอโรนี่เปปเปอโรนี่
เปปเปอโรนี่นะโอ้ยแต่พี่ไปเอามะเขือเทศให้ดีกว่าเมื่อกี้เห็นไหมมะเขือเทศจะหมดนะ
ไม่หมดครับ
พนักงานครับพนักงานยืนทำอะไรเนี่ยฮะคุณ อิจิโกะ
เออผมรอเผาพิซซ่าครับ
ขอโทษนะครับพอดีพนักงานผมช้าไปหน่อย
มันใส่ยังไงคะพี่ เฮ้ย พี่มันเติมสต็อกยังไงพี่
เดี๋ยวผมเช็คให้
นายขอลองหน่อย
ไม่มีใครบอกเรา
มัน
เอาลูกค้าไปแล้วเหรอลูกค้าได้กินแล้วเหรอ
ยังไม่หมดหรือเปล่า
อ้าวมีใครเสิร์ฟลูกค้ายังเนี่ย
ใครเสิร์ฟลูกค้ายัง
เดี๋ยวเรามั้ง
เสิร์ฟไปแล้วเสิร์ฟไปแล้ว
โอเคลูกค้ามาใหม่แล้วนี่ไงเขาเอาซอสมะเขือเทศชีสเห็ด
อ๋อสวัสดีครับ ต้องการซอสมะเขือเทศใช่ไหมกล่องซอสมะเขือเทศต้องการซอสมะเขือเทศใช่ไหมครับ
มันเติมยังไงอ่ะมันเติมไงอ่ะ มัน
ต้องการ
ส
เติมไงอ่ะ
ซอสมะเขือเทศใช่ไหม
ต็อกมันยังไม่หมดหรือเปล่ามันเติมไม่ได้
อ๋อเหรอก็ไปงั้นไปเก็บก่อนไปเกะกะ
เอ้า
ต้องการซอสมะเขือเทศใช่ไหมฮะ อืม
อืมอันนี้อะไรมีอารมณ์ลูกค้า
เอาไป
แล้วใครทำอ่ะ
เอาไป
ผมทำอยู่ผมทำอยู่
ผมเตรียมกล่องไว้ให้นาทีผม
โอเคลูกค้าไปกินละ
อร่อยในมือนี้อ่ะแป้งแต่อบที่พื้นเต็มเลย
อืม
มีเห็ด
มีรถมารถสีอะไรนะ
สีขาว
โอ้นี่สีน้ำเงินไม่ใช่หรอก
โมเมนต์โมเมนต์
เฮ้ย
แล้วคุณกระโดดข้ามหน้าต่าง
ใครให้มึง
ต้อนรับคุณลูกค้าได้ไงครับเนี่ยคุณพนักงาน
เห็นคนปะน่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ลูกค้าลูกค้าว่าตัวอะไร
ไม่มองครัวเลยอ่ะ
อ่ะ
เอ้ย
มอนไปรับลูกค้าดิไปเรียกลูกค้ามาเลยไป
<coughs>
เฮ้ย
ลูกค้าหนีอะพี่
แล้วลูกค้าหนีไปได้ยังไง
นั่นใช่ลูกเหรอ
บริการรับเราไปดีด้วยเปล่า
เอ้ยไอ้นี่น้ำมัน
เฮ้ยน้ำมัน นะครับน้ำมันน้ำมันเย็นๆน่ะเว้ยโอ้โหน้ำมันเริ่มมากเลยอ่ะเว้ยน้ำมัน
โอ้เอาพูดโอ้โห
ซอสมะเขือเทศชีสเห็ดหัวหอม
เอ้าไปไหนมาม่อน
ไปเก็บกล่องของผม
เฮ้ยม่อนมีคนวิ่งมา เอาลูกค้า กูตื่นเต้นทุกสถานการณ์
ไหน อ้าวคุณนะครับเนี่ยคุณเนี่ย
ใครอ่ะ
คือคุณเลย
เฮ้ย
ไม่รู้กัน
ความเสียงร้องความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดดวงตาฟันอะไรอ่ะ
โอ้
ลูกค้าต้องการอะไรอ่ะ
อ้าวอ๋อมันน่าจะเพี้ยนครับพอดีผม
อ๋อ
ลืมเปลี่ยนจอมา
อ๋อคุณดูหนังสยองขวัญมาแล้วคุณไม่เปลี่ยนจอใช่ไหม
ใช่ครับผมลืมสับ
โอเคโอเคซอสมะเขือเทศชีส pepper มันเติมได้ไงมอน
ก็เลยตรงนั้นอ๋อ เอามาเอาตรงไหนวะ
เราต้องรอหมดก่อนหรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ยทำไมไฟดับอ่ะ
ไฟดับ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  พวกนายไฟดับไปทับไปซ่อมไฟกัน
ซ่อมฟิวซ่อมฟิว
นี่ตรงนี้มีเครื่องหมาย question mark เอ้ยเอสเจรี
มาครับมาครับมาครับผมทำให้
ไปด้วยกัน ทิ้งไอ้ต้นอยู่นั่นแหละ โอเค
อ้าว
ไปติดแล้ว
เสียงอะไร
ก่อนเข้าร้านปิดประตูด้วยครับ
อย่าตกใจกันนะคะเข้าใจไหมจ๊ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องการอะไรนะครับคุณลูกค้าสั่งได้เลยนะครับคุณลูกค้า
ซอสมะเขือเทศกับชีสครับ
ลูกค้าต้องการซอสมะเขือเทศชีส
เฮ้ยเมื่อกี้เติ้ลเติมได้ไงอะเติ้ล
สักครู่นะครับคุณลูกค้า
ผมเอาออกมาให้หมดก่อนแล้วค่อยเติม
อ๋อเหรอ ใครไปข้างหลังเมื่อกี้
เพราะข้างหลัง
เฮ้ย
ครับ
มอน
อ่า
อ๋อคืนที่สองแล้วคิดมาก
นี่ครับอย่าตื่นตระหนกตกใจ
มาจ้ะ
ทำงานวันที่สองกันวันนี้เราควรต้อง ทำเหมือนเดิมเลย
โอเคเหมือนเดิม พี่หวังอู้งานหรือเปล่าน่ะ
นะครับผมเช็คแค่รถให้อยู่เผื่อรถเสีย
โอเค
เฮ้ยทำไมมีลูกค้านั่งคุณจังวะ
ไหนวะ
ทำไมมันมีปืน
มะเขือเทศที่ไหนมะเขือเทศ
เฮ้ยลูกค้า
หัวหน้าครับ
พี่หวัง
ไม่หรอกผมคิดมากเองแหละลูกค้าน่าจะ ไม่ค่อยคุ้นกับใคร
ลูกค้ามาหน้าเหมือนคนในร้านเลย
โอ้โห
คิดเองหรือเปล่า
ลูกค้ากินเยอะจังครับเนี่ยโอ้
เครื่องแน่นเดียว แล้วก็บอกว่าอยากผอม น่ารักจังเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณลูกค้า
ค่ะ
ฮะ
ครับ
ไม่ใช่ครับลูกค้าตอบไง ดีมากเอ้ามอนนะมันยังไม่ได้เผา ไอ้ดิเหี้ยนี่
ถ้าเขาเห็นถ้าเขาเห็นกล้ากินแบบเนี้ยฮะ
รถสีขาว
เฮ้ยแล้วสีขาว
ของหมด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 ชี้หมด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 
ชิดหมดลูกค้ามาฮัลโหล ฮัลโหล
ไปครับ
มีของมาส่งจะวางบริเวณทางเท้าฉันไม่มีเวลาพกมัน อ๋อเขามาส่งของอ่ะแต่เขาไปหน้าร้านไปเอามาเลย
มาผมเราเลย
เฮ้ยนั่นมันรถสีขาวนี่
เราช่วยกันยก
หยิบมาพี่หยิบมา
อ๋อมันหยิบไม่ได้
นะครับ
หยิบไม่ได้
ไอ้บ้า
เอ้ยตัวอะไรอะ
เอ้า
ใช่ไหม
ภาพหลอนภาพหลอนครับภาพหลอนภาพหลอนเป็น
ไม่นะลูกค่ะ ของมันหายไปแล้ว
<coughs> ผมว่าใจครับมันดึกแล้วมันก็เลยอาจจะง่วงนอนกันบ้างอาจจะมีคิด
ใครมาจ็อกกิ้งตอนกลางคืนวะเนี่ย
อ๋อแต่ของเมื่อกี้เหมือนจะไม่ใช่ของเราหรือเปล่า
ใช่ครับ
เฮ้ยใครเนี่ย
นะครับ ร้านข้าง
อ๋อร้านข้างแต่เขาโทรผิดละมั้ง
สวัสดีครับคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับลูกค้าเอาซอสมะเขือเทศเปปเปอโรนี่ เห็ดหัวหอม ลูกค้านี้น่าจะลดความอ้วนนะครับเนี่ยได้กินชีส
ตัวจิ๋วเจีย
ๆผมยกไม่ขึ้น
กินกินมากก็ดีนะครับคุณลูกค้า
อะไรนะ
ผมยกแล้วมันหลุดมืออะดูดิเห็นไหม
เป็นบ่อย
ครบแล้วใช่ไหม ไอมอนไม่ใช่ มึงว่าปะเนี่ย
ทำให้กินเองไงพี่
อ๋อ
เจ้าของร้านไม่รู้หรอก
เดี๋ยวเจ้าของร้านด่าเรา เฮ้ย
อะไรไงต่อ
เสียงอะไรอะ
แต่มันเปิดไปแล้ว
ตรวจสอบเตาพี่เตาที่เตาเราอะตรวจสอบไฟไหม้อะเฮ้ย
อะไรอะ
ไม่จอง
อะไรหรอมอน
อะไรอะ
ไม่มีอะไรครับผมบอกว่าพับผ้ายาง
เฮ้ยฟังข่าวฟังข่าว เขากำลังเดินทางไปยังธุรกิจริมถนนที่ไกล หากคุณทำงานล่วงเวลาโปรดล็อกประตูและหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับยานพาหนะจัดส่งที่ไม่ได้รับ อ่านไม่ทัน
เชิญที่สาม
Day 3
วันที่สามคืน
หัว
อ๋อ
สยอง
เฮ้ยคืนที่สามแล้ว
นี่เราจะต้องมา
อ่าฮะคืนที่สาม
เฮ้ยเอาไม่ได้ปิดไม่ปิดร้านหรอเอง ฮะ
อุ๊ย
คืนที่สาม
เราลืมนะ
ทำไมไม่ปิดร้านไม่ปิดประตูเนี่ย
เขาบอกว่า
หัวหน้าครับ
ครับ
เข้าในร้านมีครับ
อ๋อเอาไว้กันโจรเข้ามา เข้าใจไหม
เราใช้เอเคเหรอครับ
ลูกค้าคนแรกเชนจีหนุ่มตี
<laughs> นี่ไง ขี้เล่น
ขาวสูง
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร ลูกค้าบ่น ลูกค้าบ่น
พี่ชุดด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รีบแล้ว
มือ ลูกค้าอาจจะพูดบ่นว่ามันช้านะอะไรเงี้ย
ำใช่ครับขอบคุณนะครับลูกค้า
ลูกโทรศัพท์มา สวัสดีครับ วางใจสัญชาตญาณของตัวเองแล้วทำสิ่งที่ถูกต้อง
รับทราบครับเชฟ
ทำอะไร
บ้าน กลับบ้าน
<laughs> หรือว่า
ไป
เราเลิกงานกันไหม
เฮ้ยเอาทำสีแดง
รถสีแดงมาเฮ้ยประตูข้างหลังเปิดเหรอ จะตกใจหมด รถมา
เอาเวอร์ชันเหรอ
รถสีแดงมอนไปรับดิลูก
เออ ตัวไว้ได้ยังไง
โทรศัพท์มาพี่รับเอง สวัสดีค่ะ ท่านอยู่ข้างนอกบริเวณลานจอดรถคุณสามารถเข้ามาได้เลยแล้วนะ ไปมอนไปรับลูกค้าเร็ว
ดีครับ
ลูกค้าเป็นไงบ้าง
คุณต้องระวัง มีบางอย่างเกิดขึ้นในฉากหลัง มีบางอย่างเกิดขึ้นในฉากหลังคืออะไรอ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยมอน
อ๋อ
อะไร รถหายไปแล้ว ไม่นะ
ทำใครแล้วใครทำพิซซ่านะ
อย่ากลัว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 
ไม่แล้วเมื่อกี้ เขาบอกว่าอะไรนะมอนนะ
มีบางอย่างเกิดขึ้นในฉากหลังข้างหลังเหรอข้างหลังมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
วิ มอนเข้าไปดูดิ
เอ้ยประตูเปิดเหรอ
เสียงอะไรอะ
ดูดู
ไม่มีนะ
ไม่มีอะ
ไม่มีนะ มี
ไม่มีนะ
เฮ้ย
อ้า
ปิดหาป้ามึงไง
ผมเช็คก่อนประตู
เฮ้ยมีรถมา
กลัวอย่ากลัว
เฉย
มีรถมา
อย่ากลัว
ไม่ได้
มีรถมาทุกคนมีรถมาเป็นรถเก่าๆสีดำๆเหมือนรถ
ส่วนรถคันนี้น่ากลัวกว่าสีขาวอีก
เหมือน
เอ้ย เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรวะเมื่อกี้เขาบอกว่าอย่าแบบ
เขา ไปที่รถบรรทุก หรือแจ้งโทรตำรวจโทรตำรวจไหม
นั่งมันรถอยู่ไหน
เอ้ยอันนี้ของเรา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 
เอาล่ะนี่คือตำรวจ อะไรก็มาจากคุณ
คุณตำรวจคะตอนนี้เกิดเรื่องแล้วอะค่ะ
เข้าใจแล้วเราจะส่งหน่วยไปยังสถานที่ของคุณในไม่ช้า พวกเขาจะมาถึงภายใน1 นาที รอจนกว่าจะถึงเวลา
ไม่ได้บอกสถานที่เลยนะคะ
60 วิคุณตำรวจจะมาละ โดนแน่
วีรอด วีรอด
มีคนมา มีคนมาจริงๆ
ผมต้องทำไงอ่ะ
หนี หรือเปล่าวะ
อยู่นี่อยู่นี่มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้
ไม่ได้ก็เฮียอะไรไอ้มอน
อะไรก็ได้ก็ได้ว่า อะไรกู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 
มันมาอยู่ไหน
อืม
ไม่รู้อยู่ตรงนู้นเลย
เยอะว่าวิ่ง
ตำรวจจะมาแล้ว
ใหญ่รถใหญ่รถใหญ่รถ
โอ้ยปิดแมป
ไอ้
ช่วยด้วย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 
หวังอ่ะ
มันเข้ามาไม่ได้ ไอ้หวังอย่าจุ
ช่วยด้วย
16 วิ10 วิตำรวจจะมาแล้วเราแป๊บนึงนะ เราวิ่ง
โอ้ย
แล้วเราวิ่งตามมาทำไม
ไม่ใจกูสั่นใจกูสั่น กระดิกกระดิกกระดิก
5 4
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ตำรวจแล้วตำรวจแล้วตำรวจแล้วช่วยด้วยตำรวจช่วยด้วย
วิ่งไปที่ตำรวจไปหาตำรวจเลย
ครับผมมันวิ่งหาผม
วิ่งไปหาตำรวจสิ
อ่ะจบแล้วเหรอ
มาชิด อาจจะมา
อ้าว
ดูโอเคมาแล้วอ่ะ
เอาแค่นี้เหรอ
ตามเสด็จ
ผีเหี้ย
มันต้องไปโทรหาตำรวจเหรอ
เอ้าจบแล้วว่ะเราปลอดภัยแล้วอ่ะ
จบแล้ว
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่3 คืน
แค่นี้เหรอ
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้โทรหาตำรวจอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ แล้ววันนี้พวกเราจะไปร้านพิซซ่าสยองกับ โอเคช่างมันเถอะไป รอบนี้เราจะไม่โทรหาตำรวจแต่ว่าไม่รู้ว่า ถ้าเราซื้อปืนอ่ะเราสามารถยิงสู้กับมันได้หรือเปล่า
ปืนใช้โลมา
น่าจะได้
ไม่แต่ว่าถ้าซื้อปืน
อืม
ถ้าเราไม่ซื้อปืนไม่ซื้อปืนแล้วเราต้องหนีไปถึงทั้งคืนเลยเหรอ
มันใช้โลมา
อ่าใช่น่าจะมีเวลานับอยู่พี่น่าจะมีเวลา
ไม่
มา
นับอยู่แบบ
อย่างอื่นให้ทำอ่ะ
ตำรวจ
วิ่งหาของอะไรเงี้ย
หรอ
วิ่งหนี1 นาทีอะไรเงี้ยมั้งไม่รู้ดิแบบที่ตำรวจเมื่อกี้
ไม่แต่ตอนนั้นมันเขาดาวตำรวจมาไม่ใช่หรอ
ใช่
อืม
ไปน้องไปทำงาน
นะครับมาครับมาครับ
ประจำตำแหน่งครับ ประจำตำแหน่งครับ
โทษ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
โอเคเราโทรหาใครไหมเดี๋ยวมีคนโทรมาไหมเนี่ย ฮัลโหล ไม่โทร
ก็ยังได้
ฮัลโหล
เฮ้ยลูกค้านั่งคุณนะครับเนี่ยเมื่อคืนกินไม่อิ่มเหรอครับ
อ้าวไม่อยู่ครับพี่ชาย อยากจะกินพิซซ่าสองอันนะครับ
กินทุกคืนมันจะ
ใช่มันโยน ไม่รู้ว่าเขาในโทรศัพท์มัน
เฮ้ย
โยนอะไร
นี่ไง
อ้าว
ไปทำไฟเหมือนเดิม
ไฟหนักไฟหนักไฟหนัก
ชิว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 
แค่
ไปทำเราเตอร์
เอาคัดเอาขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบ
กูเห็นมันเหมือนมึงเลย
เนี่ยมันอยู่ตรงแพตัวนี้
กูเห็นเหมือนมึงเลย
เอ้ยผมโดนผีหลอกจนออกจากเตาได้
เออสองที่ไม่ใช่ของเรา
นี่ไงคืนที่3อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยแล้วใครมาวางไว้นี่เนี่ยกล่องพิซซ่ามันกระเด็นเห็นไหม
มาครับ
นี่ไง ไปรับเลย ตามสูตรที่เราเคยทำไว้
คุณต้องระมัดระวังฉันไม่สามารถบอกสิ่งนี้กับคุณได้แต่อย่าไว้ใจใครเลย มีบางอย่างเกิดขึ้นในฉากหลัง
น่าจะหมายถึงว่า
ว่า
จะมีบางอย่างเกิดขึ้นในภายหลังนี่แหละ
อุ้ย อ๋อเนี่ย
อุ้ย อะไรอะไรม่อน
มันโดนไอ้นั้นไอ้คนที่มันหลุดมาลากไปแล้วพี่
อ๋อกลับไปภายใน แล้วเราต้องวิ่งหนีจนกว่าเวลาจะหมดแล้วเหรอ อันนี้พี่จะไม่โทรหาตำรวจนะรอบเนี้ย
โอเคพี่ ไหนไหนไหน
มาแล้ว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 
ไปรถคันนี้แหละ
มากลับไปผมมา
รถคันนั้นดูเก่าจังเลยอะ
ใช่มันก็เก่าเหมือนหน้านายแหละ
กี่ มาครับเลยครับผมมาของครับ
เฮ้ยทำไมกูโดนขังอะ
อืม
อ้าว
เอ้า เราตาย
จบแล้ว
ฮะ
ฮะ
อ๋อถ้าเลือกโทรหาตำรวจเราจะวิ่งหนีนะเนี่ยแต่ถ้าเลือกเข้ารถบรรทุกมันจะจับเรา
เมื่อกี้ใครเข้าไปอ่ะ
ผมเอง
ผม
กูว่าแหละกูตัวกูถูกดึงเข้าไปด้วย
อะไร แล้วสองนั้นมันไอ้นี่มันได้ไง6 คืนอ๋อมันเล่นซ้ำมันจะขึ้นเป็น6 คืนมันแค่สูงสุดแค่3 คืนพี่
อ๋อมันแค่เล่นซ้ำโอเคงั้นเราก็เข้าใจแล้วว่าสุดท้ายเราก็ชนะขึ้นมาได้ ไปปิดคลิปม่อนปิดคลิปให้พี่หน่อยมานี่มา
ไม่เป็น
โอเคทุกคนตามนี้
บ๊ายบายครับ
<laughs> สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับนะครับ
Okay, let's go.